สวัสดีค่ะพี่แนนซี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ดีใจจังเลยได้มาเจอกันอีกนะคะวันนี้ค่ะ
ใช่
ค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่แนนสุขภาพพี่แนนช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ดีขึ้นนะ เพราะว่าตัวเองก็ผ่านอะไรมาเยอะอะเนาะ
ค่ะ
หลังจากงานน้องสาว งานพิธีกรงาน คือก็ทำเยอะแยะไปหมดอ่ะ เพราะว่าไม่ได้เดินทางอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยต้องหมั่นดูแลสุขภาพ
ค่ะสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะคะช่วงเวลานี้นะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
เราจะผ่านไปด้วยกันเนาะ
ใช่
ค่ะ
ก็มีเรื่องหนึ่งก็คือพี่แนนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยก็เดินทางอะนะพอ2
ค่ะ
ปีก็ไม่ได้เดินทาง
อืมค่ะพี่แนน
ก็อายุมากขึ้นก็มีความรู้สึกว่าเรานะปวด
ค่ะ
ปวดเมื่อยตามตัว แล้วก็
การเป็นยังไงบ้างคะพี่แนนปวดแบบไหนยังไงคะ
ปวดข้อปวดเหมือนคนอายุมากอะนะเพราะแต่ก่อนเราเดินทางเราไปนู่นไปนี่แล้วก็เราเล่นเขาเรียกอะไรออกกำลังกายแต่2 ปีนี่ก็
ค่ะ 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 ค่ะ
stay at home
ค่ะ
work from home ทัวร์ก็ไม่ได้ทำ
อื ม
ก็ น้ำตาลก็ขึ้นความดันก็ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
คือทุกอย่างมันเยอะไปหมดหลังจากที่เคยผ่าตัด
อืม
ก็เลยอ้วนขึ้นอะไรขึ้น
นี่ยังสวยอยู่เลยนะคะพี่แนนฉายาพี่แนนสาว2,000 ปีนะคะเนี่ย
โอ้ยจะบอกเคล็ดลับ
ต้องบอกมีสิเนี่ยอยากรู้อยู่ว่าหนูก็อยากสวยเหมือนพี่เนี่ยแหละทำไงเราจะได้2,000 ปีเหมือนพี่
คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ไปรู้จักน้องผู้หญิงคนหนึ่งเธอทำฟาร์มถั่งเช่า
ค่ะ อ่ะค่ะพี่น่าสนใจ
แล้วเธอก็ส่ง ถั่งเช่าผสมคอลลาเจน
ค่ะ ค่ะ
ผสมรังนก
ค่ะ
คือตัวนี้แหละ
เหรอค่ะ
มาให้พี่ทานพี่แนนลองทานไปสักเดือนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็ปกติพี่จะไม่ค่อยทานอะไรแล้วจะแพ้
เออสิใจก็เห็นพี่แนนอยู่แหละว่าเออพี่แนนก็ไม่ค่อยทานอะไรแบบนี้อ่ะไหนพี่แนน
ใช่ใช่ ไปเมืองนอกก็
เป็นไงบ้าง
ซื้อมาฝากจำไม่ได้เหรอ
อ่าค่ะพี่แนน
เราต้องพาลูกค้าลงช็อปใช่ไหมเราก็จะพาไปโสม
ค่ะ อ่า
พ็อกเก็ตนามู โสมเข็มแดง
ค่ะ
ออสเตรเลียก็รกแกะ
ค่ะ
แล้วก็อเมริกาก็พวกคอลลาเจนพวกรังนกคือเยอะไปหมดญี่ปุ่น
อ่า อาหารเสริมค่ะ ค่ะ
ซื้อมาไม่เคยทานเพราะตัวเองไม่ได้เป็นอะไร
อ้าวไปไหนล่ะ เอาไปไหนล่ะพี่แนน
แจกเขาหมด
โอ้โหแม่พระของน้องจริง
พอเราอยู่บ้านใช่ไหมอาจจะเป็นโรคเครียดด้วยมั้ง ก็เลยแบบ
ๆค่ะพี่แนน
เป็นนู่นเป็นนี่อ่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าไปเจอน้องน้องนา
ค่ะ
เขาไปลงทุนทำฟาร์มถั่งเช่า
ค่ะ
เขาบอกอุ้ยขายดีมากเราก็
โอ้ค่ะ
หนูไม่ขายพี่แนนหรอก
อ้าว
ส่งมาให้ทาน
ซะงั้นโอเคพี่แนนทานเป็นไงบ้าง
ก็โทรมาทุกวันพี่แนนทานยังคะทานยังคะไอเราก็แบบ
<laughs>
อ่ะทานซะหน่อย
ค่ะ
มีคืนนึงหายใจไม่ออก
ค่ะ
อ่ะ ทำไงรู้ไหม
ทำไงคะ
ก็นึกถึงน้องและช่วงนั้นเราก็วิตกจริตใช่ไหมเราไปงานนู่นงานนี่แต่เราก็
ค่ะ
มีหน้ากากอนามัยมีเฟซชิลด์แต่วันนี้เรา
ค่ะ
เราอยู่กันแค่นี้เราก็เลยใช้
ค่ะ
face shield เพราะว่าจะมาพูดถึง
ค่ะ
ทางเลือกในการดูแลสุขภาพ
สรรพคุณ ค่ะ
หันไปหันมาก็คว้าฟ้าทลายโจรก็เครียดไปติดตอนไหนเราก็ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปกลุ่มเสี่ยงไม่ได้อะไร
ค่ะ
ทานไป1 เม็ดตอนท้องว่าง
ค่ะ
พอสักพักหนึ่งเอาวะ หยิบ Cordy G
ขอดีจีค่ะอ่า
ก็คือ ถั่งเช่าผสมคอลลาเจนผสมรังนกก็คือตัวนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มี30แคปซูล
ค่ะหนึ่งขวดนี่มีกี่แคปซูลมี 30แคปซูล
ทาน 30 แคปซูล
ควรทานยังไงคะพี่แนน
ก็เนี่ยกำลังเล่าให้ฟังก่อนนอนท้องว่างก็เลยทานไปเม็ดหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ปรากฏแบบ Amazing มากเช้ามาอาการหอบหืดอาการแบบไม่สบายเป็นไข้หวัดเป็นอะไรหาย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่หายไปจากโลกนะน้อง
<laughs> แดพี่ยังหายไปไหนไม่ได้
ยังอยู่
อ่า
อาการหาย
ค่ะ
ก็เลยลองทานมาสักเดือนหนึ่ง
ค่ะ
เราใช้ตัวเราเป็นหนูทดลองยาแหละ
โอ้โห
เราก็บอกน้องนา
ค่ะ หนูตัวเพลาเลยนะคะเนี่ย
พี่ยังมีชีวิตอยู่นะน้องก็ขำ
<laughs>
พี่แนนต้องทานเพราะว่าไอสารสกัดถั่งเช่าเนี่ยสรรพคุณก็คือเพิ่มออกซิเจนในปอด
โอเคค่ะ
แล้วก็เกี่ยวกับเลือดอ่ะเหมือนฟอกเลือดฟอกไตฟอกตับ
ค่ะ ค่ะ
ลดความดัน
ค่ะ
น้ำตาลลดความดันสูงเสริมสมรรถภาพให้ร่างกายสรรพคุณมันเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ก็ใช้ตัวเองมันดีขึ้น เราก็เลยทานติดต่อกันเสร็จแล้วก็ไปให้พี่สาวให้ญาติให้เพื่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ขายหรอก
อืม
ก็สงสารเขาก็เลยบอก
ค่ะ
สั่งผลิตเลย
โอเคนี่เห็นไหมเราเห็นแม่พระตัวจริงแล้วเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ขายแจกไม่ไหวยุคสมัยนี้
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ใช่ไหม เป็นยุคเขาเรียกอะไรโควิดระบาดแล้วรอบ3
ค่ะ
ก็ ใช้ตัวเองอ่ะเป็นหนูทดลองทานแล้วดี
ค่ะ
ก็เลยสั่งทำอันนี้มีอย.ด้วยนะ
ค่ะหนูอยากรู้ค่ะพี่แนนว่าแล้วอย่างหนูเนี่ยทานได้ไหมพี่แนน
ทานได้เขาไม่จำกัดมันเป็นสารสกัดถั่งเช่า
ฮะ อ๋อเหรอคะ
ไม่มีเคม
หนูเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะบอกพี่แนนเลยว่า
ี เออ
นอนดึก ทำงานเยอะ
โอเป๊ะ
ดื่มน้ำน้อยเลือดข้นอะไรเงี้ยค่ะพี่แนน
เออ
พี่แนนว่าหนูทานได้ไหม
พี่เนี่ย ทดสอบกับตัวเอง
ค่ะ
ทานไปแล้วเช้ามา ระบบขับถ่ายดีขึ้น
อ๋อค่ะ
หายใจสะดวก
ค่ะ
อาการปวดเข่าปวดข้อปวดนู่นปวดนี่ ไม่มีเลย
ค่ะ
นะเราพูดไปก็เหมือนเราบรรยายสรรพคุณ ก็เลยผลิตเองนะก็ใช้
ค่ะ ค่ะ
Cordy G Brand by Nancy Spa at Home
โอ้อีกทีสิคะพี่แนนอีกทีชัดๆค่ะ
ขาย Cordy G Brand by Nancy Spa at Home
โอ้โหค่ะอย่าลืมนะคะ
เพราะว่าถ้าใช้ Nancy Spa at Home ทุกคนรู้ว่าพี่แนนขายผลิตภัณฑ์สปาอยู่แล้ว
หนูลองแล้วน้ำมันพี่
ดีมะดีมะ
ดีมากกลิ่นหอมซึมผิวเร็ว
นี่
หนูบอกว่าหนูไปฉีดผมด้วยนะไม่ได้แค่ฉีดแค่ผิว
จริงหรือเปล่า
จริง
นี่ก็ <laughs> หนูทดลองสปาของพี่
<laughs>
พี่ได้เธอไปทาน
ขอบคุณค่ะพี่แนนขอบพระคุณค่ะพี่แนนค่ะ
นะ วางโฆษณาให้เขาก่อน
ค่ะ
ช่วงนี้ฟ้าทลายโจร
ค่ะ พี่แนนมีอะไรมาให้เราดูคะมีฟ้าทลายโจรค่ะ
อ้าวที่พี่บอกไงทานตอนก่อนนอนท้องว่าง1
ค่ะ
เม็ด
ค่ะ
สักพักหนึ่ง เว้นระยะหน่อยแล้วก็ทาน
ค่ะ
Cordy G แต่ฟ้าทลายโจรถ้าคุณไม่เป็นไรคุณไม่ต้องทานนะ
ค่ะ ค่ะทำไมคะ คือมันจะเปลือง
เพราะถ้าคุณเจ็บคอ
<laughs> มันจะหมดเร็วไหมคะพี่แนน
ไม่ใช่มันจะมีสาร
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราไม่เป็นไรจะทานทำไมอ่ะถ้าคุณเจ็บคอ
บางคนก็คิดพี่แนนเขาก็ถาม
ไม่ ฟ้าทลายโจรเนี่ยถ้าไม่เป็นอะไรไม่เจ็บคอไม่เป็นไข้หวัดไม่ต้องทานให้มันอยู่เฉยๆแต่ถ้าเป็นนะหยิบมาทาน1
ค่ะ อ๋อ
เม็ดตอนท้องว่างและห้ามทานติดต่อกันเกิน7
ค่ะ
วัน
ทำไมต้องไม่เกิน7 วัน
มันอันตราย ของเรามันเหมือนดาบสองคมมันมีสารสกัดฆ่าเชื้อไวรัส
นี่ อ๋อค่ะ
ทานมากไปมันก็เป็นอันตราย
ค่ะ
ห้ามทานติดต่อกัน7 วันสตรีมีครรภ์ก็ห้าม
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้
เด็กทานได้ไหมคะพี่แนนเด็ก
ก็คือ เด็กทานได้สิเพราะมันเป็นสมุนไพรแต่ไม่ต้องทานเยอะ
ค่ะ
ไม่ใช่กลัวเปลืองหรอกมันเป็นอันตราย
<laughs> กลัวหมด
อ่ะ
ถ้ากลัวหมดทำไงคะพี่แนน
สั่งซื้อค่ะ
ค่ะสั่งได้ที่ไหนยังไงคะ
Nancy Spa at Home
สั่งยังไงคะพี่แนนสั่งที่ไหนยังไงได้บ้างคะอยากถ้าอยากจะสนใจจริง
ก็แอด Fasai skyblue channel หรือ Nancy Spa at Home 0819845856 แล้วข้อจำกัดของ
ๆค่ะ
Cordy G
ค่ะ
Brand ก็คือถั่งเช่าผสมคอลลาเจน
ค่ะ ค่ะ
ผสมรังนก
ค่ะ
ถั่งเช่าเนี่ยก็ดูแลสุขภาพอยู่แล้ว
ค่ะ
คอลลาเจน
ค่ะผิวพรรณนั่นจริงผิวพรรณจะสวยเต่งตึงค่ะ
แก้ ผิวพรรณไขข้อรังนกก็บำรุงสุขภาพก็จะรวมอยู่ในนี้เขาเรียกราชินีสุขภาพ
ค่ะ โอ้โหเห็นไหมคะผู้ชม ราชินี2,000 ปีของเราก็นั่งอยู่ที่นี่นะคะห้ามถาม
ชะลอวัยชะลอวัย
ห้ามถามนะคะเป็นอันขาด
นี่วันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะคะใช้เฟซชิล
โอ้โห
ตามมาตรการเดี๋ยวต้องใช้หน้ากากอนามัยแล้ว
<laughs> ค่ะ
นะก็ทั้งหมดเนี้ย เอามาลดราคา
ค่ะพี่แนนราคาเป็นไงบ้างคะพี่แนนชักอยากรู้แล้วค่ะ
จริงๆเนี่ยกระปุกหนึ่ง1,350ในนี้มี30แคปซูล
ค่ะ
นะคะทานก่อนนอน
แล้วสมาชิกของพี่แนนเนี่ยเป็น FC พี่แนนพี่แนนราคาเป็นไงบ้างคะ
ก็ ลดเหลือ900
โอ้โหราคาดีงามมาก
ใช่และช่วงเดือนนี้ แถม
<laughs> โหเห็นไหม
ฟ้าทลายโจร
แม่พระชัดๆ
สายเปย์ปกติแจก
แม่พระมาเกิดจริงๆ
ช่วงนี้ขาย
<laughs> โอเค
นะคะก็ทดลองกับตัวเองแล้วรู้สึกดีขึ้นเช้ามาพี่ก็หายใจโล่งขึ้นจริงๆพี่แนนเป็นภูมิแพ้หอบหืด
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่กล้าไปไหนกลัว เชื้อโรค
ค่ะ
นะช่วงนี้โควิดระบาดโควิด-19 ก็หันมาบำรุงสุขภาพนะคะเราก็เริ่มมาทานอาหารเสริมกันแล้วนี่มีอย.
ค่ะ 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 ค่ะ
นะ แล้วก็ช่วงนี้แจกฟรีสำหรับ dealer
ค่ะ อ่าจริงๆเหรอคะทำไงบ้างแล้วอยากเป็น dealer ทำยังไงคะพี่แนน
เรารับ ตัวแทน
ค่ะ
ทั่วประเทศ
ค่ะ
dealer ก็ฟรีสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ลด
ค่ะ
ยังไม่ได้บอกว่าลดเท่าไหร่
อ่าโอเคติดต่อมาที่
นะ 081-9845856
ค่ะ
Fasai skyblue channel ตอนนี้เราจะมีตัวอย่างแจกให้ไปทดลองฟรี
ค่ะ
ในตัวอย่างเราจะมีเขาเรียกอะไร QR code
ค่ะ
นะก็สามารถจะโทรมาได้เป็นสมาชิกฟรี อยากจะได้ตัวแทนทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
และใครสนใจตอนนี้900 บาท
ค่ะ
ลดราคาแล้วก็แถม
ฟ้าทลายโจรโอ้โห
ฟ้าทลายโจร นะคะ
นะคะ
จะทานให้ดูก็เกรงใจเพราะเพิ่งทานเมื่อกี้
อืม <laughs> ค่ะ
นะ ก็เสริมสมรรถภาพร่างกายให้แข็งแรงคือประโยชน์มันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะมันมีวิตามินมีสาร ถั่งเช่าอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งเทปหน้าเนี่ยจะให้คุณเอาฟาง
อ๋อค่ะ
โฟนอินมาจากเมืองจีน
โอเคอาฟางนี่นางน่ารักมากค่ะ
นางก็จะคุยเรื่องถั่งเช่าโดยเฉพาะ
นางคิดถึงเมืองไทยเลยนะ
เพราะว่าเป็นสมุนไพรจีนที่ดังตอนนี้เราก็นำมาปลูกทำฟาร์มถั่งเช่าเอง
ค่ะ ค่ะ
ทำโรงงานเอง
อืม
นะคะสนใจก็ สั่งซื้อได้เลยตอนนี้นะคะ
ค่ะ
Cordy G Brand
แล้วราคารถนี้นี่คือพี่แนนนะให้ถึงเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่คะ
ที่ลดให้ เดือนมิถุนาแล้วกัน
อ่านะคะ
นะ จะให้ฟรีก็กระไรอยู่ช่วงนี้ช่วยทำมาหากินนะ
<laughs> ช่วยกัน
แต่ของน้องเกสเนี่ยเป็นน้องรัก
ค่ะ
ให้ไปทานเลย
โอ้เห็นไหมขอบพระคุณมากมากค่ะพี่แนนขอบพระคุณค่ะ
เธอทานดีแล้วเธอต้องมาช่วยพี่โฆษณา
<laughs> หนูหนูจะเป็นเขาเรียกว่ามาเล่าประสบการณ์ให้ฟังดีไหมไม่ใช่พี่แนนคนเดียวดีไหมเดี๋ยวหนูมาเล่าด้วยแล้วกันว่าไอ้หนูทานแล้วเป็นยังไงเนาะ
เออก็
ดีไหม
ยังมีชีวิตอยู่
มีค่ะไม่หนูไม่จากไปไหน
นะหายไปจากโลกที่เป็น
<laughs> โรคไหมคะ
ไม่ใช่หายไปจากโลกนี้นะ
ไปจากโรคนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย Cordy G Brand by Nancy Spa at Home นะ
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่แนนมีขอเสริมอีกนิดนึงมีผู้ชมทางบ้านค่ะพี่แนน
จ้ะ
สุภาพบุรุษถามว่า สรรพคุณของถั่งเช่าเนี่ยช่วยอะไรของผู้ชายได้บ้างไหมคะ
ก็
สุขภาพของผู้ชาย
แหม ไม่กล้าพูดออกอากาศเสริมสมรรถภาพทางเพศทำให้แข็งแรง
อืม
อยู่บาหลีต้องกินกาแฟชะมดถูกป่ะ
อ่าค่ะค่ะ
เขาเรียกไวอาก้าบาหลี
อ่าค่ะ
แล้วก็อะไรบาหลีจามู
ค่ะ
มันก็เยอะนะแต่ถั่งเช่าเนี่ยสรรพคุณเนี่ยทุกคนรู้หมด
ค่ะ อืม
ทำให้ร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ชะลอวัย
ค่ะ
ไม่ปวดเข่าปวดข้อ
ค่ะไม่ก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บเลย <laughs> กระดูกสังคี
แล้วก็ลดความดัน เขาจะห้ามผู้หญิง
ค่ะ
ผู้หญิง
มีครรภ์ไหมคะหรือผู้หญิงอ่าโอเค
มีครรภ์ ทานไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ตอนที่แบบคนที่เป็นความดันต่ำเนี่ยไม่แนะนำเพราะไอ้เนี่ยมันลดความดัน
อ๋อค่ะ
ลดความดันสูง
ค่ะ
นะก็เอามาฝากช่วงนี้ก็หันมาดูแลสุขภาพกัน
ค่ะ
นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามชมเมาส์มันสนั่นเมือง
ค่ะเทปหน้าเมื่อไหร่คะ
เมาส์มันบันเทิงก็ออกทุกเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
นะคะช่อง PSI 215 ทีวีจานดำดาวเทียมสถานีประชาชน
ค่ะ
นะแล้วก็เราก็จะมี Asia Update News
ค่ะ
Fasai skyblue channel
ค่ะ
ก็ติดต่อได้ทาง Twitter Facebook Instagram ช่องทางออนไลน์หมดนะคะก็สำหรับแฟนคลับนะคะแอดไลน์มาเราก็จะมี
ค่ะ เบอร์ที่พี่เมื่อสักครู่ที่พี่แนนบอกนี่เป็นไลน์ด้วยไหมคะ
เป็นไลน์ด้วย
โอเคงั้นง่าย ค่ะ
081-9845856 นะคะ Cordy G
บาย
Nancy Spa at Home
โอเค
นะคะ
ค่ะ
ถั่งเช่าคอลลาเจนและรังนกรวมอยู่ในกระปุกเดียวกันเขาเรียกว่า
เม็ดเดียวกัน
ราชินีสุขภา
โอ
พนะคะ
้ค่ะ
อ่ะไปทานได้เลย
ค่ะพี่แนนโอ้
อ่ะขอบคุณน้องเกรซ
ขอบคุณพี่แนนมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะก็
ค่ะอย่าลืมติดตามชมรายการของเรานะคะ
ค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ